สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำราคลิปนี้นะครับเรายังคงพูดถึง พระสมเด็จนะครับที่อยู่ในกรุบางขุนพรหมนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถือว่าเป็นหนึ่งใน พระสมเด็จที่ มีจำนวนน้อยถ้าเทียบกับสมเด็จวัดระฆังนะครับเพราะต้องบอกว่าสร้างในจำนวน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย แต่ว่าประวัติการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังจริงๆแล้วมีเยอะกว่ามากนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมเคยพูดในหลายๆคลิปมาแล้วเดี๋ยวจะทำทบทวนให้ใหม่ด้วยนะครับคราวนี้พอมาพูดถึงกรุบางขุนพรหมต้องบอกว่าในกรุเก่าที่มีการขุดสามครั้งซึ่งได้บอกช่วงปีพศไปในคลิปที่แล้วนะครับ ย่อมมีพระที่อาจจะไม่ได้มีตรงกับใน กรุที่ขุดอย่างเป็นทางการนะครับที่เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อย ก็ได้นะครับ และเบื้องต้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้มาชมกันครับ แล้วก็มีข้อมูลที่เปรียบเทียบนะครับ ในหนังสือของพระครูกัลยานุกูลนะครับแล้วก็ ในหนังสือของตรียัมปวายต้องบอกว่า สำหรับผู้ที่ศึกษาแล้วครับ ข้อมูลพวกนี้นะครับยิ่งเราดูละเอียดในแต่ละเล่มนะครับเราจะค้นพบ ข้อมูลที่สำคัญบางข้อมูลนะครับ อาจจะมีแค่หน้าเดียวมีแค่สามบรรทัดสี่บรรทัด แต่ว่า ถ้าเราเป็นผู้ที่ศึกษา แล้วค้นคว้าบางทีเนี่ยสามสี่บรรทัดนั้นอาจจะ มีความลับหรือมีข้อมูลสำคัญก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับการดูข้อมูลนะครับจาก ข้อมูลที่เขาสะสมกันมาแล้วนะครับแล้วเราเอามาคัดกรองต้องมาสังเคราะห์และพิจารณานะครับ ไม่ใช่ว่าดูแล้วเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างที่ผมบอกว่าดูแล้วอย่าเพิ่งเชื่อนะครับเรามาดูแล้วพิจารณาตาม ข้อมูลใดที่มีเหตุและมีผลนะครับแล้วเราก็ ค่อยรวบรวม นำมาสังเคราะห์วิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลนั้นนะครับว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่นะครับฉะนั้นนะครับเดี๋ยว ลองชมกันครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ชมแบบสบายๆเหมือนกันครับสำหรับพระบางขุนพรหมกรุเก่าครับ ในหนังสือสมุดสมเด็จนะครับผมมีเล่มเก่าตั้งแต่ยุคแรกนี่เป็นเล่มที่พิมพ์ใหม่เมื่อปี สองห้าสามศูนย์นะครับ ของพระครูกัลยาณกูลนะครับหรือ พระมหาเฮงนะครับ ได้พูดถึงว่า พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับวัดใหม่อมตารสนะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมของสมเด็จเป็นสมเด็จของของสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยนะครับ สร้างเหมือนกันนะครับ กับวัดระฆังนะครับแต่บรรจุอยู่ที่กรุวัดใหม่อมตารสเรียกกันทั่วไปว่าสมเด็จบางขุนพรหม ในนี้บอกว่ามีทั้งหมดแปดพิมพ์ครับซึ่งแปดพิมพ์นี้ต้องบอกว่าเป็นแปดพิมพ์ที่ มีการเปิดนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ฐานแซมพิมพ์เส้นด้าย พิมพ์สังฆาติพิมพ์อกครุฑพิมพ์ฐานคู่ พิมพ์ปรกโพนะครับโดย สมเด็จบางขุนพรหมทั้งแปดทรงนี้ได้พบอยู่ในกรุวัดใหม่มาตรสครั้งหลังสุดเห็นไหมครับ นะครับเขาก็มีภาพบรรยายไว้ด้วยนะครับแล้วก็ โดยบอกว่า ความปราณีตในการสร้างสู้ของวัดระฆังไม่ได้ ตลอดจนสมเด็จบางขุนพรหมส่วนมากก็สร้างด้วยปูนขาวเป็นพื้น นะครับไม่ค่อยมีส่วนผสมและผงมวลสารต่างๆเหมือนของวัดระฆังเพราะฉะนั้นคำว่าหนึกนุ่มนี่เราจะไม่เจอแน่ๆนะครับ นอกจาก จะตรวจพบเป็นบางองค์เท่านั้นที่จะเนื้อเหมือนสมเด็จวัดระฆังนะครับ และสมเด็จบางขุนพรหมส่วนมากจะแสดงความแกร่งของผิวเนื้อ ก็ไม่หนึกนุ่มสู้วัดระฆังไม่ได้ แต่เนื้อพระสมเด็จบางขุนพรหม รู้สึกว่าจะแน่น และละเอียดกว่าสมเด็จวัดระฆังนะครับ แต่เนื้อสมเด็จผมรู้สึกว่าจะแน่นและละเอียดกว่าสมเด็จวัดระฆังเพราะว่าเป็นเป็นผงเป็นผงปูนนะครับ ขาวๆหมดรวมทั้งผงวิเศษด้วยครับคือเน้นผงวิเศษ สมเด็จบางขุนพรหมส่วนมากผิวจะถูกฉาบด้วยคราบกรุน้ำตาลไหม้นะครับบางองค์ก็มีคราบกรุสีขาวบางๆเท่านั้น อันนี้คือกรุหลังสุดนะครับถ้าเป็นกรุเก่าหลายท่านก็เจอเป็น สีออกเนื้อขาวนะครับ จะสังเกตได้ว่าพิมพ์ทรงสมเด็จบางขุนพรหมนั้นได้เลียนแบบสมเด็จวัดระฆังเพียงสามพิมพ์เท่านั้นคือพิมพ์ใหญ่ทรงเจดีย์ฐานแซมส่วนนอกจากนั้นเป็นของวัดบางขุนพรหมล้วนๆ จะเรียกว่าเลียนแบบในหลายบันทึกก็บอกว่าใช้แม่พิมพ์เดียวกันนะครับกับวัดระฆัง ในหนังสือเตรียมประวายนะครับได้บอกไว้ว่าการเปิดกรุนะครับเริ่มทำในเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ครับ ในนี้ก็บอกว่าเจอจริงๆเนี่ยนะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย องค์นะครับ แล้วก็ ลักษณะของกรุนะครับต้องบอกว่าเนี่ยนะครับเขาเขียนไว้ว่าบรรยายไว้ว่า ลักษณะพื้นกรุเป็นทรายนะครับและพระสมเด็จก็กองอยู่กับพื้นทรายนั่นเองนะครับซึ่ง ปราศจากภาชนะห่อหุ้มหรือรองรับแต่ประการใดนะครับ มีเศษดินมากมายทับถมกันอยู่ทั้งหมดสี่ละแวก ดินเหล่านี้คือลูกตุ้มที่นักตกพระทำไว้ตกพระสมเด็จในครั้งกโน้นก็ตั้งแต่พศสองสี่สองสี่ สองสี่สองห้านั่นนะครับและมีพระสมเด็จติดอยู่เป็นอันมากนะครับ ซึ่ง มีรอยเส้นเชือกที่ทิ้งดิ่งลงมานะครับแล้วก็ตกไปไม่ขึ้นนะครับ โดยบอกว่าลักษณะของ พระที่เปิดกรุนะครับ มีพิมพ์เนื้อเนี่ยเช่นเดียวกับวัดระฆังนะครับแต่มีมากกว่า เขาก็บอกเช่นเดียวกันครับว่าพิมพ์ที่เจอคือพิมพ์พระประธาน พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ทรงฐานแซม พิมพ์ทรงเกศบัวตูมพิมพ์ทรงปรกโพ พิมพ์ทรงเศียรบาทอกครุฑ พิมพ์ทรงสังคติพิมพ์ทรงเส้นด้ายและพิมพ์ทรงฐานคู่ นะครับก็บอกแล้วว่าในนี้เขียนว่า ปรากฏดังที่มีในวัดระฆังและก็บอกว่า แต่สำหรับพิมพ์ที่หายากอันนี้ก็คือหายากอยู่ในเขาเรียกว่าเกิดเปิดกุครั้งสุดท้ายอย่างเป็นทางการนะครับคือ พิมพ์ปรกโพนะครับ พบว่ามีการเจอเนี่ยอยู่แค่สิบสี่องค์เท่านั้นนะครับ ในนี้ก็บอกอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะครับเอาละ เพราะเราไม่รู้นะครับว่าคือต้องบอกว่าหายไปเยอะแล้วครับ ในตำราก็บอก แปดหมื่นสี่พัน นะครับก็หายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลองมาดูต่อครับ ลักษณะของพระที่พบนะครับ นะครับเนื้อนะครับเป็นอย่างไรนะครับเพราะบอกว่า แตกต่างไปจากนะครับลักษณะของพระสมเด็จ กล่าวคือนะครับมีลักษณะพิมพ์ทรงนะครับเนื้อจะมีความแตกต่างจากพระสมเด็จยิ่งกว่านั้นสนิมและฝ้ากรุจับอยู่ที่ผิว เนื้อ มีลักษณะต่างไปจากสนิมและฝ้ากรุของพระสมเด็จอีกด้วย บางชนิดมีลักษณะเป็นฝ้าหรือแผ่นหนาๆจับอยู่ที่ผิว และมีเมล็ดหรือตุ่มเล็กๆปะทุขึ้นมาบนคราบกรุ รวมทั้งคราบกรุจะมีวรรณะแตกต่างกันไป คือจะมีวรรณะน้ำตาลแก่สดสลับน้ำตาลไหม้สดๆอันนี้ต่างจากคราบกรุของพระสมเด็จคือพระสมเด็จปกตินะครับจะเป็นคราบที่มาจากองค์พระอันนี้มาจากภายนอกด้วยนะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นฝ้านวลนะพระสมเด็จนะครับและไม่ขรุขระ ไม่ก่อตัวเป็นแผ่นอย่างราบเรียบ หรือลักษณะตุ่มเล็กๆมิใช่เกิดจากการปะทุของคราบกรุ แต่เป็นการก่อตัวเป็นขุยขึ้น หรือหย่อมขึ้นมาซึ่งเรียกว่าคราบขี้มอดคราบขี้คางคก และมีวรรณะน้ำตาลไหม้ คล้ายช็อกโกแลตสลับกับฝ้าเทานวล และมีเศษดินเศษหินด้วยนะครับครับเดี๋ยวเราจะดู บางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ ซึ่งฐานคู่เนี่ยจะต่างกับฐานแซมนะครับอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายไปเลยเพลินว่าผมยังไม่ได้เอาตัวอย่างฐานแซมมางั้นดูฐานคู่ไปก่อนนะครับ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับ บางขุนพรหมว่ากันตามหนังสือเตรียมประวัติก็คือว่า นะครับฐาน ชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองเป็นเส้นครับและมีระยะห่างกันมาก นะครับส่วน นะครับ ฐานที่อยู่ในตำแหน่งฐานแข้งสิงห์นะครับ จะมีลักษณะเนี่ยนะครับเนี่ยผมผมเอียงให้ดูนะครับเป็นลักษณะงุ้มโค้งเข้าหากันอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ งุ้มโค้งเข้าหากันนะครับ แล้วฐานล่างสุดนะครับฐานเขียงนะครับก็จะเห็นลักษณะที่เป็นโค้งเข้าหากันนะครับก็เป็นลายเส้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะเจอนะครับเหมือนกับในหนังสือตียมประวัติคือว่าเราจะพบว่าคือ พระที่เป็นชุดนี้นะครับที่มีอยู่ในบางขุนพรหมเนี่ยนะครับเราจะเจอเนื้อที่เกิน ขึ้นมาที่ขอบนะครับ เป็นเนื้อที่ลักษณะเกินขึ้นมาด้านนอกซึ่งลักษณะเนี้ยเป็นลักษณะเหมือนแม่พิมพ์ที่ เคาะออกนะครับหรือเป็นแม่พิมพ์ที่แกะลึกนะครับเวลาดึงออกปุ๊บเนี่ยจะมีเนื้อที่มันเกยขึ้นมาไม่ได้ตัดจากหน้ามาหลังนะเป็นเนื้อที่เกยขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูภาพในหนังสือเตรียมประวัติเช่นเดียวครับเวลาเราดูแสงเงาเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ นั่นเป็นเงาเนื้อที่เกยขึ้นมาอย่างนี้นะครับดูนะฮะ ขอบกระจกนะครับจะมีเนื้อที่เกยขึ้นมาเป็นลักษณะแสงเงาให้เห็นอย่างนี้นะครับ นูนขึ้นมานะครับ นะครับ เหมือนกับเวลาพิมพ์แล้วเราดึงออกนะครับลองดูในหนังสือเตรียมประวัติครับ นี่นะครับเช่นเดียวกันครับหนังสือเตรียมประวัติเวลาถ่ายมาเราเห็นแสงเงาเหมือนกันครับ นี่เป็นลักษณะกรอบกระจกและเป็นเนื้อที่ นะครับ เกินออกมานะครับ นะครับในเนื้อส่วนขอบนะครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าลักษณะของพระพิมพ์ฐานคู่นี้นะครับมีระบุเอาไว้นะครับในการเปิดกรุครั้ง ล่าสุดว่านะครับ มีอยู่ที่เฉพาะบางขุนพรหมนะครับเดี๋ยวลองดูผมก็จะพยายามหาวัดระฆังให้เจอนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ แล้วก็เราจะเห็นแล้วแหละว่าลักษณะแม่พิมพ์ที่ใช้เนี่ยในบางขุนพรหมนะครับหรือเพราะพิมพ์นี้เนี่ยเราจะพบเนื้อเกินที่ออกมาตามขอบกระจกนะครับ แล้วให้ดูผ่านแสงเงานะครับ เราก็จะเห็นนะครับและตามมุมด้วยนะครับ อันนี้ลักษณะผิวอันนี้นะครับเป็นลักษณะของกรุเก่านะครับเพราะว่า ไม่ได้มีคราบที่เยอะมากนะครับ คราบกรุก็เป็นลักษณะสีน้ำตาลไหมนะครับนี้นะครับซึ่งเนื้อในนะครับเป็นเนื้อขาวนะครับ เนื้อในจริงๆองค์พระจะเป็นสีขาวนะครับ ลักษณะเราจะพบเลยครับว่า ขอบข้างจะเรียบนะครับเป็นลักษณะที่เป็น บล็อกแม่พิมพ์ น่าจะเป็นแม่พิมพ์ที่พัฒนาแล้วไม่ใช่แม่พิมพ์หินนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะการเคาะออกนะครับเราจึงพบเนื้อเกิน ออกมาเป็นเงาอย่างนี้นะครับ นะครับส่วนอันนี้นะครับอันนี้เราแถมให้ดูนะครับขวามือของผมเนี่ยเป็นพิมพ์สังคตินะครับที่เป็นเนื้อผงวิเศษนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในกรุนะครับส่วนซ้ายมือนะครับเป็นสังคติที่เป็นบางขุนพรหมครับ พิมพ์เดียวกันนะครับสิ่งที่เราเจอเหมือนกันคือ ขอบเกินเหมือนกันลักษณะแม่พิมพ์นะครับ นี่นะครับขอบเกินนะฮะ ทางด้านบนเพลินตรงบางขุนพรหมเนี่ยนะครับ สึกหายไปนะครับแต่ด้านข้างเห็นไหมครับลักษณะขอบที่เกิน เป็นเงาเลยนะครับฉะนั้นคราวหน้าเราจะเปรียบเทียบทั้งพิมพ์ฐานแซม นะครับและพิมพ์ฐานคู่และพิมพ์ นี้ครับสังคติจะมีการอธิบายรายละเอียดนะครับให้ได้ชมกันครับ เราลองทดสอบแม่เหล็กดูครับว่าพระบางขุนพรหมนี้นะครับ มีอ่าเบาๆนะครับอ่อนๆนะครับ ครับเมื่อเราได้ชมไปแล้วนะครับ ในอีกคลิปสองคลิปหน้านะครับจะเป็นพระ นะครับบางขุนพรหมที่มีทั้งกุเก่าและกุใหม่นะครับแต่จะเป็นของท่านใดนะครับ ที่จะได้ชมนะครับก็ติดตามชมได้นะครับแล้วก็ ผมก็จะหาความ รู้นะครับ ที่มีในมุมต่างๆนะครับก็มาสอดแทรกก็สอดแทรกกับหลักวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าว่างๆมีเวลานะครับก็จะทำ คิว แอนด์ เอ ให้ทุกท่านอีกนะครับในคำถามคำตอบในแต่ละเรื่องนะครับยังไงต้องขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ